เทคนิคเคล็ดลับการดึงดูด หรือการมีชีวิตที่มหัศจรรย์นะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่าเรานะคะพลาด คนส่วนมากพลาด พลาดในเรื่องของการใช้ชีวิตที่มีความสุข ครูพิกุลอยากให้เทคนิค อยากให้เคล็ดลับในคลิปนี้นะคะ หลายคนมักจะเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้กับสิ่งนอกกาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทอง บ้าน รถ ผู้คน คนรัก หรืออะไรต่างๆ ครูพิกุลอยากบอกว่า ตื่นได้แล้วนะคะ ความสุขจริงๆ ไม่ต้องวิ่งหาเลยค่ะ อยู่กับเรา อยู่กับเรานะคะ ลองคิด ลองให้เวลากับตัวเองนะคะ มีเวลาให้กับตัวเอง แล้วกลับมารู้จักตัวเอง เราเป็นใคร เราชื่ออะไร เราชอบอะไร แล้วเรา enjoy เรามีความสุขกับอะไร ความสุขมันเกิดขึ้นได้ง่ายๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาอะไรเลยนะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่าทำให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวัน ชีวิตที่มหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ลองเอาเทคนิคเคล็ดลับของครูพิกุล